สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่ติ๋มสิเอาชุดแม่ติ๋มนี่แหละไปเซอร์ไพรส์น้องปรายเนาะ เพื่อจะเป็นประโยชน์บ้างเนาะ น้องปราย
แม่ ชุดหนูนั่นน่ะ ชุดหนู โอ้ยแม่
เซอร์ไพรส์ มันเป็นชุดเก่าแม่ แต่ว่าแม่ก็ตัดปีนี้ล่ะ ให้หนูเลยค่ะ ไม่ขาย เอาให้เลย มันมีหางพร้อม แต่ว่าแม่บ่ได้ซักเด้ เดี๋ยวมีเวลาก็ค่อยซัก
ขอบคุณค่ะแม่
อ่ะ ลองใส่ ลองเบิ่ง สิเต้นอยู่แม่นบ่
ใช่
ลองสูบเบิ่งดู สูบผ้านี่ สูบตัว ได้อยู่มั้ง ได้อยู่หรอก ไซส์เดียวกันแหละ สวย น่าจะได้อยู่วะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้หางมัน ใส่แล้วหมด ใส่แล้วหมดแล้ว ใส่เลยค่ะ
ขอบคุณชุดจากแม่ติ๋มด้วยนะคะ
จ้า
เห็นอีหล่ามีชุดเดียวกัน
อันถามลูกเพิ่น อันแม่ติ๋มว่าคือสิมักเนาะชุดนี่ มันมีชุดเดียว ซุมื้อหางมันเสียบ่
บ่ได้เสียค่ะแม่ มันบ่มีหางค่ะ
อ้าวเหรอ
มันมีแต่มัน
อ๋อ มีแต่โต
แม่นค่ะ
คันมันบ่มีหางมันก็บ่งามเด้ล่ะลูก
แม่นค่ะ ก็เลยบ่ได้ใส่
นอกจากซะว่าแบบว่า ฝนตกจังซี่ ค่อยอนุโลมแบบบ่ให้ใส่หางได้จังซี่นะ แต่ว่าถ้าฝนบ่ตก ถ้าเฮาใส่แล้วย่างออกไป ถ้าไม่มีหางมันจะไม่สวย
ใช่ค่ะ หนูเลยไม่ใส่เลย
จ้า นั่นล่ะ เอาไว้ค้ำไว้คูณ มีหยังแม่ติ๋มก็แบ่งปัน บ่ได้แบ่งปันผู้หนึ่งผู้เดียว จั่งส้มป๊อกกะให้แล้วหลายชุดแล้ว เดี๋ยวก็สิถามลูกเพิ่นอยู่ว่า เพิ่นขาดเหลืออิหยังบ่ อันใดพอซอยได้แม่ติ๋มก็ซอยพี่น้อง ซี่ล่ะ ได้อยู่นำกันก็ได้ฮักแพงแบ่งปันกัน มักบ่ล่ะ มีอันเวลากัน คันอยากซักกันจ้างแม่แมวซักก็ได้เด้อลูก 200-300 แล้วเอาตัวหนึ่งน่ะ จ้างเราซักก็ได้ เซอร์ไพรส์ชุดค่ะ มันก็ใส่พอดีล่ะพี่น้อง แต่ว่า คันแม่นสิให้ชุดที่สามคือสิให้บ่ได้ดอก ก็เบิ่งคนละไซส์ ไป สาม อันนี้สาม โอ้ย ว่าสิเอาชุดนี้ให้แหม ว่าสิเอาชุดนี้ให้ ย่านใส่บ่ได้แหม บ่ พอดีมันน่ะล่ะ
ได้ขาต้อยเดียว ได้ขาต้อยเดียวหนึ่ง
ชุดน่ะเพิ่งตัดปีนี้ แม่ตัดมาสามชุด มีสีนี่แล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวล่ะ ตัดมาปีนี้เลย ก็ใส่บ่อยแล้วแหละ เพราะว่าชอบ ชุดจะสวยกับผู้ศรัทธาชุดก็สวย มันอาจสิบ่ได้อลังการคือชุดเพชร แต่ว่าก็มอบให้ด้วยหัวใจแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ใส่ให้ได้เด้อ อยากได้ชุดบ่จ้า อยากได้ชุดหมอลำบ่
อ๋อ ว่าอมยิ้ม เห็นคุณแม่ใจดีก็เลยอมยิ้มซื่อๆ ปลื้มแทนน้องเขาซื่อ
อัน เอาชุดมาปันลูกเพิ่นใส่ เอาให้เพิ่นล่ะ ก็ชุดเก่าแม่นี่ล่ะ เก่าเก่าเฮา แต่ว่าก็ไปใหม่เขาคือเก่าล่ะ เพราะว่าตัดปีนี้ล่ะ ตัดพร้อมกันสามชุด มีสีเขียวตองกล้วยอ่อน แล้วก็สีน้ำเงิน
นั่งมานั่งใส่ได้บ่
นั่งใส่พอดี ใส่เดียวกันกับแม่เลย ตัวน้อยแอวมัน 25 หนึ่ง
นั่งปลื้มแฮงบ่ล่ะ เซอร์ไพรส์นั่งเลยบ่
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
นั่งโอเคอยู่ นิสัยนั่งโอเคอยู่
เฮาได้ใส่แล้วเฮาก็บ่แพงเนาะ ให้ลูกไปหาอยู่หากินหน้าเวทีจังซี่นะ จะได้มีผลัดเปลี่ยน ชุดเพิ่นมีหลายอยู่ แต่ว่ามันบ่มีหาง
เห็นแต่เขาเจ้าว่าเฮาให้เสื้อผ้ามันจะผิว
แม่น
สวยนะ
นั่นแหละ
เห็นเขาเจ้าว่าดอกว่า ให้ผิวคุณแม่สวยๆ เด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ ไอ้หนุ่ย <coughs> ไอ้หนุ่ยได้เสื้อบ่
เสื้อ อ๋อ นี่เสื้อแดง
เสื้อแม่ติ๋มอ่ะ ได้อยู่บ่
บ่ หนุ่ยบ่ได้ แต่ว่าได้ผู้เดียว
ได้ผู้เดียวบ่ เออ สิได้ให้ไอ้หนุ่ย ใส่ได้บ่วะ มี มี
ของสามแอลมีอยู่บ่
ฮะ
ของแอลมีอยู่บ่
เดี๋ยวต้องเพื่อเบิ่ง คันได้ค่อยเอา
จ้า ขอบคุณล่วงหน้านะคุณแม่เด้อ
เดี๋ยวเพื่อเบิ่ง แม่ดูกมาบ่ บ่มาบ่
วันที่ 8 มันจะมาจ้ะ
อ๋อ วันที่ 8
แม่สั่งมาอีกแล้วบ่
ฮะ
เสื้อสั่งมาอีกแล้วบ่
เอามา เอามาอยู่ เว้านำแน่ให้มันครบนาที มันเหลืออยู่ นาทีกว่าๆนี่ล่ะ
ม่วนบ่ ม่วนบ่
ม่วน ม่วนกะซ้ำนั่นล่ะผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง
บ่เฒ่าดอก
แม่ติ๋ม 51แล้วเด้พี่น้อง มันก็สิม่วนซ้ำผู้เฒ่าม่วนนั่นล่ะ
บ่ล่ะโอ้ยยังสวยๆอยู่ฟ้าขาดปีเนี่ย
อยู่นี่ อยู่ใจ อยู่ใจ อยู่ใจพี่น้อง อยู่ใจ
อันนี้ยังม่วนอยู่เด้ยังฟัง
เดี๋ยวสิได้เอาเสื้อแม่ติ๋มนี่ล่ะ บ่รู้ว่าลูกเพิ่นสิใส่ได้บ่ เอามาแจก บ่ขาย เอามาแจก แต่ว่าสิหมดแล้วล่ะ มันมีแต่ไซส์ใหญ่ เนี่ย นางก็มีเป็นสองชุดแล้วนะคะ เนี่ย มาสัมภาษณ์คุณพี่โฆษก
ครับผม
เฮาก็แล้วกัน แม่ติ๋มก็ยอมรับว่า การทำงานของพ่อหลอดไม่ธรรมดา ถ้าสิเปรียบแล้วก็ คันแม่นสมัยเก่าแม่ติ๋มอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์เนาะ
ครับผม
คือจั่งพ่อดิษ
แม่น
หรืออ้ายดิษ
คล้ายๆ
เฮ็ดงานแบบ
ทำงานแบบเดียว
คล้ายกันเลย พ่อหลอดนี่สิเป็นไอดอลแม่ติ๋ม แม่ติ๋มเป็นคนเป๊ะกับงาน เป็นคนชอบคนตรงต่อเวลา แล้วก็เป๊ะกับงาน ไม่ขาดตกบกพร่องหยัง พ่อหลอดนี่ เป๊ะมาก
เราต้องมองแบบนี้ไงพี่ติ๋ม เราต้องมองไปว่า เจ้าภาพเขาจ้างเรามาเท่าไหร่นะ
ค่ะ
เราไม่ใช่หัวหน้าวงหรอก แต่ว่าในการทำงาน เราต้องทำให้หัวหน้าวงเขาไว้ใจเราได้ว่าเขาจ้างเราราคาเท่าไหร่ ทีนี้เราจะไปทำสะเปะสะปะแบบจั่งใดก็ได้กินง่ายๆ แล่นออกแล่นเข้า ขาดหน้าเวทีได้บ่เป็นหยังดอก คือมันต้องพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างมันต้องพร้อม งานมันต้องพร้อม เกิดว่าเรามีงาน เราก็มีเงิน
แม่นค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเล่นออกมาแล้วมันไม่ดี เจ้าภาพไม่จ้าง เราก็ไม่มีงาน เราก็ต้องอยู่บ้าน รอนานๆ มีงานที อันนี้มันไม่ใช่ เพราะว่าเราก้าวมาอยู่ในจุดนี้ ทุกคนก็ยกระดับขึ้นมาว่าเราคือมืออาชีพ เพราะฉะนั้นการทำงาน ทางเที่ยวผมก็อยากให้ลูก แต่ว่าก็บ่อยากให้ ก็พยายามเอาความดีประโลมเอา คอยเอาล่อบักหล่าไป ไปลูกไป ขึ้นให้มันทันนะลูกเด้อ จริงในความรู้สึกเนี่ยมันอยากให้สูเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> อยากว่าหมดละแต่ว่า มันเด็กทุกวันนี้มันมีการศึกษาสูง แล้วก็ค่อยๆประโลมเอา ค่อยๆเชียร์กันเอา
ค่อยเว้าค่อยบอกเอา
ค่อยเว่าค่อยบอกเอา รู้ว่าการศึกษาเนี่ยเขามาสูงกว่าเราก็จริง แต่เขาไม่ชินทางด้านนี้ ประสบการณ์เราทางด้านนี้มันมากกว่าเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ค่อยๆเว่าเอา แล้วบัดที่นี่ ถ้าเราทำงานขึ้นมามันเป็นมาตรฐาน หัวหน้าผู้เดียวนั้น ดังไม่ได้ดอก มันต้องทีมเวิร์กไง
แม่น
ทีมเวิร์กทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน
แต่ว่าแม่นจังว่าจังใดแม่ติ๋มแบบประทับใจ
บัดที่นี่ ครับ
ประทับใจอ้ายเราประทับใจพ่อเราแบบ เคยเฮ็ดงานเป๊ะ กับหมอลำคณะที่เจ้าของเคยอยู่
แมน
แล้ววันนี้พ่อมาเจอคนที่รับผิดชอบงานแลนตามหน้าตามหลังแบบ แม้กระทั่งช่วงภาคช่วงหยังแล้วทุกเม็ดทุกหน่วยแล้วสิเก็บรายละเอียดหมดแม่ติ๋มประทับใจแล้วทุกคนออกไปคือแกจำชื่อได้หมด
อะไร รายละเอียด จำชื่ออะมันต้องจำชื่อเขา
มาก
สังเกตแล้วว่าขึ้นไปปุ๊บ
อันนี้ก็
ผมจะตาผมจะมองเลยเนี่ยขาดไฟเนี่ยขาดไฟเนี่ยขาดไฟเนี่ยพอเห็นปุ๊บผมจะลงเลย <laughs> ลูกกูอยู่ใส่สู้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไอ้หลอด ขอบคุณพ่อหลอดเด้
ครับผมขอบคุณมากนะคร
อเบิ่งแย่งลูกเต้าไปัเนาะขอบคุณค่ะ
บขอบคุณมากฝากช่องแม่ติ๋มด้วยเป็นกำลังใจกับทุกๆศิลปินนะครับ
ค่ะ
เมื่อนี้แม่ติ๋มเพิ่นก็ได้เอา ชุดครับ
มาเซอร์ไพรส์น้องปาย
ว่าแม่นชุดเก่าเด้ครับพี่น้องว่าแม่นชุดเก่าเด้ครับเอามาให้กับลูกๆเอามาเพื่อให้ลูก เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ
เขาเป็นเครื่องมือหากิน
เป็นเครื่องมือทำมาหากินก็ถูกแต่ว่า
แมน
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกๆได้
แมน
ก้าวขึ้นมาสานฝันขึ้นมาว่ายังมีคนรอสนับสนุนเราอยู่
ไปถามเพิ่นเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเพิ่นมียังชุดเดียว
แม่น
ชุดเดียวที่มันมีหาง มันมีหลายชุดอยู่แต่มันไม่มีหางหมอลำเพิ่นต้องมีหาง
ใช่
แล้วแม่ติ๋มก็มีหางสินะ
คือ ไอหางที่ว่าใส่นี่คือดูแล้วมันจะสวยครับมันจะว่าเป็นเขินกระเดือกระเดกคือจังงันหมอลำสมัยเก่าๆเฮา
แมนค่ะ
ทุกวันนี้มันเป็นยุคปรับปรุงยุคพัฒนาการ ค่อนข้างที่ว่าชุดแต่ละชุดนี่คือแฟชั่น เป็นแฟชั่น ครับ ขอบคุณแม่ติ๋มครับที่ดูแลลูกเต้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อหลอดค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ